ท่านผู้ชมคะมาถึงช่วง Solar Rooftop นะคะดิฉันอยู่ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาสำนักงานใหญ่นะคะตรงพระรามสามกรุงเทพนี่เองค่ะมาที่นี่เพราะว่าเขาติดตั้ง Solar Rooftop บนดาดฟ้านะคะเกือบเกือบยี่สิบเจ็ดกิโลวัตต์ค่ะสอบถามแนวคิดจากผู้บริหารนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ของที่นี่นะคะคุณสลันค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุณสลันคะแนวคิดเบื้องต้นในการติดตั้ง
สวัสดีครับ
Solar Rooftop ของเราคืออะไรคะ
ครับ ก็เพื่อให้ตรงกับพันธกิจของธนาคารนะครับที่ต้องการจะเติบโตไปด้วยความยั่งยืนหรือที่เรียกว่า sustainable growth นะครับ แล้วก็เพื่อให้สอดคล้องกับความที่เราให้ความสำคัญกับ corporate social responsibility ของสังคมครับ
ค่ะ เราติดตั้งเท่าไหร่คะ
ยี่สิบหกจุดห้า กิโลวัตต์ก็ทำให้ค่าไฟฟ้าของเราเนี่ยประหยัดได้ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ยูนิตต่อเดือนนะครับ
ค่ะ ผลิตไฟฟ้าได้ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย หน่วยต่อเดือนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไฟนี้ไปใช้ที่
ไฟเนี่ยก็จะจ่ายเข้าไปในตึกที่เราเป็นตัวอย่างนะตอนนี้ก็คือตึกของ Training Center นะครับ ซึ่งตึกนี้จะประกอบด้วยส่วนสำคัญของธนาคารหลาย ๆ ส่วนนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นส่วนสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะครับ ส่วน Training Center ของพนักงานของเรา
ค่ะ
ศูนย์ว่าจ้างของพนักงานใหม่ที่เราเป็นคนเลือกเข้ามา
ค่ะ
รวมทั้งศูนย์จ่ายเช็คของธนาคารนะครับ ไฟนี้ก็จะเป็นพลังงานทดแทน ซึ่งจ่ายไปในส่วนกลาง แล้วก็เพื่อจะจ่ายไฟเข้าไปใช้ในตึกครับ
ค่ะก็คือพอไฟฟ้าผลิตได้ปุ๊บเนี่ยก็คือใช้ใน Training Center ก่อน
ใช่ครับ
ถ้าไม่พอก็ค่อยใช้ไฟหลวง
ถูกต้องครับ
นะคะ break even เรากี่ปีคะ
Break even ของเราน่าจะประมาณ สิบ ปีนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ย นอกจากเรื่อง Break even ของการลงทุนเนี่ย สิ่งที่เราเน้นก็คือความรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็การใช้พลังงานทดแทน
ในปัจจุบันนี้เนี่ยพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยก็จะมีมาจากทั่วโลก
ใช่ครับ
มาจากทั้งญี่ปุ่นยุโรปจากจีนนะคะแบงก์กรุงศรีเองมีวิธีการเลือกอย่างไรว่าเราจะเลือก
ใช่ครับ
Solar Rooftop ประเภทไหนกับธนาคารคะ
ครับ ครับ ก็ผมว่าขั้นตอนแรกเราก็คงต้องเลือก Product หรือตัว Product Feature ซึ่งเหมาะกับของเรานะครับ ซึ่งทางเราเองก็ได้พิจารณาเลือก Product ซึ่งให้ผลตอบแทนแล้วก็ประสิทธิภาพของ Product เนี่ยให้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งถามว่าเรามีแนวคิดยังไง เราก็มีแนวคิดว่าเราต้องการที่จะ promote energy saving นะครับ แล้วก็บ่งบอกถึงการใช้พลังงานทดแทน โดยที่ใช้ Product ซึ่ง proven อย่างเช่นในเคสของตึก Training Center เราเราใช้แผงโซลาร์ของ Kyocera นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำด้านโซลาร์เซลล์ของโลก
ตัวอินเวอร์เตอร์คือตัวที่แปลงไฟฟ้าจากกระแสตรงมาเป็นกระแสสลับ
ครับ
ก่อนที่จะมาใช้ในสำนักงานเนี่ยอินเวอร์เตอร์ก็สำคัญเราใช้อินเวอร์เตอร์ของที่ไหนคะ
ใช่ครับ โอ้อินเวอร์เตอร์นี่เป็นส่วนสำคัญมาก ๆ นะครับของของโปรเจกต์นี้ เพราะว่าจะเป็นตัวที่แปลงกระแสไฟฟ้าเข้ามาในระบบนะครับ ซึ่ง เราก็ใช้ Product ของ เอส เอ็ม เอ ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำในการผลิตอินเวอร์เตอร์ของประเทศเยอรมันครับ
คุณสลันคะเวลาที่จะผลิตได้มากหรือน้อยเนี่ยเราจะมีการมอนิเตอร์ยังไงคะ
ครับ ทางเราได้ติดตั้งจอแสดงคุณภาพและผลลัพธ์ของแต่ละวันนะครับ ซึ่งสามารถมองเห็นได้เวลาเราเดินเข้าไปทางศูนย์ว่าจ้างงานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็น recruitment center ของเรา
แบบนี้เวลาลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ยมองจอปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยว่าใช้ Solar Roof อยู่นะผลิตไฟฟ้าเท่าไรแล้วโครงการต่อๆไปจะมีการขยายผลอย่างไรบ้างคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ทางทีมงานกำลังทำการศึกษาอยู่นะครับ ที่จะ implement ลักษณะคอนเซปต์คล้ายๆกันนะครับกับสำนักงานหรือสาขาอื่นของธนาคารนะครับ ซึ่งแน่นอนเราก็กำลังอยู่ในช่วงพิจารณา แล้วก็คง follow ใน same concept นะครับ ก็คือเน้นด้าน product แล้วก็เน้นด้าน
ค่ะ
sustainable growth
ค่ะ
ให้กับตัวธุรกิจของเรารวมทั้ง corporate social responsibility ของธนาคารครับ
ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พามาชมตัวอย่างดีๆกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณกุ้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะ